ครับในคลิปนี้เอาละครับในคลิปนี้ทุกคนมาอยู่กับผมกันในช่อง GG วงไส้สีเฮดและวันนี้มาอยู่กับแอป Pocket Code แล้วในคลิปนี้นะผมก็จะมาสอนสร้างเกมแบบ ผู้เล่นผู้สร้างใหม่เนี่ยจะต้องรู้เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีคน ไปก๊อป map กันมาเยอะมากนะฮะหนึ่งในนั้นก็รวมถึงผมด้วยนะ ไปก๊อปแล้วก็ไปลงเนาะ มัน เป็นวิธีแบบ เกาะคนอื่นดัง ผมก๊อป Poppy Playtime แล้วก็ลงใหม่เป็น Poppy Playtime ที่ปรับแต่งอะไรเล็กน้อยนะ ผมปรับแต่งอะไรเล็กน้อยนะ แล้วก็เอาไปลงมีคนมียอดดาวน์โหลด153แล้ว มัน โคตรดีอ่ะ <laughs> ปั๊มวิวฮะ อย่างแรกเลยนะ ทุกคนนะ กดไปที่บวกนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ต้องใช้เครื่องมือแล้วนะฮะ ปกติคลิปอื่นไม่เคยมีเครื่องมือคลิปนี้ต้องมี บวกตรงนี้ บวกตรงแป้นเนี่ย บวกไป แล้วก็ตรงนี้นะจะมีแบบ เป็นชื่อนะ ชื่อก็ใส่ชื่อไปเลยนะ จะใส่ชื่อว่าอะไร อันนี้เกมคุณจะมี แนวตั้งหรือแนวนอน เกมคุณจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนนะฮะ ส่วนตรงนี้นะก็คือตัวอย่างโครงการนะ นั่นก็คือรูป ตัวอย่างนั่นเองนะฮะ ตัวอย่าง ปิดปิดไปเถอะ เราจะมาสร้างใหม่ ที่ผมจะเอาเป็นแนวตั้ง เพราะว่าผมอัดคลิปแนวตั้ง เพราะมันเป็นแนวนอนคนดูจะได้ไม่ต้องพลิกหน้าจอนะ สร้างเกมอะไรดี GG Boom ละกันนะ GG Boom ซ่าซ่าโอเคไปเลย <laughs> มามันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ มันจะมีอยู่3ไอคอนนะฮะ นั่นก็คือนี่ฮะ พื้นหลัง แต่พื้นหลังเนี่ยยังไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะ แล้วก็มีเพย์ แล้วก็มีบวก นะครับ ก็สำหรับตรงเพย์เนี่ย เพ เราคลิกเข้าไปมันก็จะเป็นการเล่นนะฮะ ส่วนพื้นหลังเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน เดี๋ยวมันพัง <laughs> ส่วนตรงบวกนี่แหละ บวกนะ บวกเข้าไป มันจะมีอยู่สี่เมนูขึ้นมานะ นั่นก็คือวาดรูปนะ นั่นก็คือ วาดรูปนั่นแหละฮะ ก็คือปรับแต่งแต่งอะไรเองนะฮะ ส่วน library เนี่ยก็จะเป็นแบบ ห้องสมุดนะฮะ ห้องสมุดที่แบบเอาไว้ดาวน์โหลดโมเดลฟรีนะฮะ เลือกรูปภาพก็คือเลือกรูปภาพจากแกลเลอรี่ ถ่ายภาพก็คือถ่ายภาพสดๆเราเลย แต่ว่าผมเนี่ยจะใช้เป็น วาดรูปแล้วกันนะฮะ ยังไม่ใช้โมเดลก๊อป ไปทีละอย่างสิ มันก็จะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมฮะ อย่างแรกเลยนะ เราจะต้องมี background นะฮะ background เราจะ อะไรผมเนี่ย เราจะเอา background สีอะไร ซึ่งผมจะเอาสีเหลืองแล้วกันนะ แล้วก็กดไปที่เครื่องมือ แล้วก็เครื่องมือนะ เครื่องมือที่อยู่ตรงนี้นะ กดเข้าไปก็จะมีหน้าต่างแบบนี้มานะ โอเคไล่คนดูนะ กดไปที่คำว่าเติม ไม่ใช่เติมตังค์นะ พอกดไปเสร็จปุ๊บ คลิกตรงนี้เลย คลิกตรงไหนก็ได้ที่อยู่ในภาพ ไป ก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับ หรือว่าจะปรับแต่งอะไร background เพิ่มก็ได้ พอเสร็จแล้วนะให้กดมาตรงนี้เลยนะฮะ ย้อนกลับนะฮะ นี่ย้อนกลับ กดเข้าไปปึ๊บ จะเด้งหน้านี้มานะคะให้ทุกคนเปิดวางสายตานะฮะ หรือว่าเปิดไว้แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะฮะ ให้มันเลื่อนไปทางขวานะฮะ ให้มันเป็นสีฟ้านะฮะ <laughs> โอเคนะคะ ถ้าใครยังปิดไว้อยู่เปิดเลยฮะ คนเปิดเลยนะฮะ ส่วนอันนี้นะนั่นก็คือ อันนี้คือพื้นหลังใช่ไหม ก็เขียนไปนะ พื้น หลัง มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ กดหนึ่งไป พื้นหลังหนึ่ง ตกลง อันนี้ก็คือแบบให้ขยับนะว่าจะเอาตัวพื้นหลังตัวนี้ไว้ไหนนะ ซึ่ง ก็ต้องเอาไว้เต็มจออยู่แล้ว นี่ครับ เอาไว้ให้เต็มจอนะ แล้วทุกคนลองกดเพย์ดู นี่ครับ จะมาเป็นแบบสีเหลืองๆเต็มจอแบบนี้ <laughs> สีแดงมาไงเนี่ย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะสำหรับ ชื่อเกมนะฮะ ชื่อเกม ซึ่งผมเป็น GG บูมซ่าซ่านะฮะ ชื่อเกมนะวิธีการทำชื่อเกม กดมาที่เครื่องมือเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้เราจะไม่กดไปที่เติมแล้ว แบนไว้เลย เราจะกดไปที่ข้อความที่อยู่ตรงนี้นั่นเอง คลิกเข้าไป จะเด้งหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา แล้วเราก็เขียนชื่อเกมเนี่ยซึ่งผมเป็น GG Boom ซ่าซ่าใช่ไหม GG Boom ซ่าซ่า นี่ไง GG Boom ซ่าซ่า แล้วก็เลือกฟอนต์ตามปกติเลยฮะ สีอะสีอะไรดีอะสี สีดำแล้วกันนะ ชึบ ชึบ โอเคเสร็จแล้วเรากดติ๊กถูกไปนะปึ๊บ กดติ๊กถูก กดติ๊กถูก ติ๊กถูก พอติ๊กถูกเสร็จปุ๊บก็กดไปที่เครื่องมือนะ แล้วมันก็จะมี GG บูมซ่าแยกมาอย่างนี้นะ ถ้าใครที่เป็นเหมือนผมนะให้แบบ ให้กดเครื่องมือตรงนี้เลยนะ กดเครื่องมือนี่ย้อนกลับย้อนกลับย้อนกลับ นี่ แล้วก็เอามาวางใหม่นะฮะ สังเกตว่าเราได้แล้วนะฮะ เราก็กดย้อนกลับไปเลยเฮ้ยเฮ้ย เรากดย้อนกลับไปเลยนะฮะไป เอาเดี๋ยว อ๋อ <laughs> ทำอะไรผิดวะ เดี๋ยวดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่ เดี๋ยวเรามาเขียนใหม่ ไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมคัดลอกเอาไว้นะ GG บูมซ่าซ่านี่ไงของแท้ อ๋อ ไม่ได้กดอีกตรูก นี่ไงมาละ นี่เสร็จละ แล้วก็ตั้งชื่อเหมือนเดิมฮะ อันนี้เป็นข้อความที่เป็นชื่อเกมก็เขียนชื่อเกม หนึ่ง แล้วชื่อเกมผมอยู่ไหน นี่ ก็เลื่อนเลย จะให้มันอยู่ตรงไหน สมมติให้มันอยู่ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ วาดรูปใหม่ ที่เราจะทำเป็นปุ่ม play กดเข้าไปก็จะเป็นหน้าต่างใหม่นะฮะ ให้เรากดไปที่ รูปร่างนะฮะ แล้วก็จะขึ้นแบบนี้มานะฮะ แล้วก็ให้เราสร้างปุ่ม play เองเลยฮะ สมมติจะเอาปุ่ม play ไว้ข้างล่างนะฮะ เพราะว่า มันจะได้ original นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ เลือกสี สีอะไรดีคนดู เอาสีอะไรดีนะ สีอะไร เอาสีอะไรคนดูก็เลือกเอาเลยนะฮะ อย่างเช่นผมนั้นเอาสีเหลืองนะฮะ คลิกเข้ามา ไอ้สีเหลืองก็ซ้ำกับพื้นหลังอะดิ เราก็สามารถไปปรับแต่งสีเองได้ในการกดตรงนี้นะฮะ คลิกเข้าไป เปลี่ยน แล้วก็ปรับแต่งสีเอาเลย เพื่อสีที่คนต้องการมันไม่มีไง ซึ่งผมต้องการสีน้ำเงิน นี่ไง สีน้ำเงินมาแล้ว โอเค ต่อไปก็จะเป็นเครื่องมือของเราข้อความนะ เพื่อที่เราจะเอาไปใส่ปุ่มเป็น play นะครับ เป็นปุ่ม play มันจะได้เป็นปุ่ม play แบบแท้ทรู แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับ play เกมอะไรก็ว่าไปนะฮะ แล้วเราก็ทำการกดไปที่ เลือกสีให้มันแบบ ไม่ซ้ำกับสีพื้นหลังนะไม่งั้นมันจะแบบ กลมกลืนกันไป อย่างเช่นถ้า ปุ่ม play เนี่ยเป็นสีน้ำเงิน ชื่อ แล้วก็คำว่า play เกมเป็นสีน้ำเงิน มันก็จะไม่เห็นคำว่า play เกมใช่ไหม เข้าใจยัง เชื่อมาแล้วกัน แล้วกดติ๊กถูกไปนะฮะปึ๊บ กดแบบนี้กันปึ๊บปึ๊บ นี่ก็ทำแบบนี้ปึ๊บ นี่ไงมาแล้ว อาจจะมันจะทำเป็น play หนึ่งโอเคปึ๊บสละ แค่นี้เองอันนั้นกด play ดู นี่เห็นไหม นี่คือพื้นหลังที่เราได้ทำไว้ อันนี้คือชื่อเกมที่เราจะทำไว้ อันนี้คือปุ่ม play เกมครับ เราจะลองคลิกไปที่ปุ่ม play เกมดูนะฮะว่าจะเข้าได้หรือเปล่า มันจะเข้าไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำนะฮะ เราจะทำให้มันเข้าได้ ทำยังไง ใช่ ทำยังไง ก็ไม่รู้ หยอกหยอก ให้ทุกคนกดบวกมาฮะ บวกไปที่เหตุการณ์แล้วก็กดไปที่เมื่อเคาะ จะไปไวหน่อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูใหม่นะครับ กดไปที่เหตุการณ์ ปึ๊บ กดไปที่เมื่อเคาะอ่ะ แล้วพอมันวางแล้วใช่ไหมมันจะไปอยู่ด้านบนนะ ให้ทุกคนนำเลื่อนมาข้างล่างเลยนะฮะ โอเค ให้ทุกคนเลื่อนมาข้างล่างพอเลื่อนมาข้างล่างเสร็จปุ๊บก็กดบวกนะฮะ กดไปที่ควบคุม นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวนี่ใช่ปุ่ม play ไหมโอเคคลิกเข้าไปในปุ่ม play ก่อนนะ กดไปที่บวก กดไปที่ควบคุมนะ แล้วก็เริ่มฉากหนึ่งนะ ตอนเราจะกดมาตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวให้ดูใหม่ให้ดูใหม่ กดไปที่ควบคุม กดไปที่เริ่มฉากปุ๊บ ก็จะมาแล้วนะครับสำหรับปุ่มเริ่มฉาก แต่ผมบวกมาแล้วก็ลบไปละกัน ลบก่อนลบก่อน ลบก่อนลบก่อนปั๊บปั๊บใส่กับแป๊บไปเนี่ยปุ๊บปั๊บไม่ใช่ ไม่เคาะใช่ไหมฮะ แล้วก็กดสร้างใหม่นะฮะเป็นฉากสองเรากดไป แล้วก็ติ๊กเป็นฉากสองนะฮะ คลิกเข้าไป เร่งเนี่ยแล้วเราลองกด play ดู เนี่ยเรากดนี่เห็นไหมก็จะเป็นหน้าต่างใหม่แล้วนะฮะ โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะ เดี๋ยว EP หน้าเนี่ยจะมาสอนทำฉากใหม่นะครับ เป็นสอนแก้ไขฉากใหม่นั่นเองนะว่าจะทำแบบยังไงเวลาเรากดปุ่ม play ไปแล้วเราก็สามารถเล่นเกมได้เฮ้ยกันมันฉลาดอะวันนี้GG_BooMZa ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายฟิว